สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2567 เรามาถึงชาวราศีกุมหรือลัคนากุมแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ 13 กุมภาถึง 12 มีนา มาดูกันนะคะว่าชาวราศีกุมหรือลัคนากุมในช่วงเดือนเมษายนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราจะพยากรณ์กันในรูปแบบ จักรราศีนะคะ โดยใช้ศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนพยากรณ์ มาดามขออนุญาตชาวราศีกุมหรือลัคนากุมทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนจับโดมิโนแทนคุณ ชิ้นแรกได้ 88 ชิ้นที่2ได้ 74 ชิ้นที่3ได้ 39 4 5 4 4 5 ชิ้นที่5 25 ชิ้นที่6 98 ชิ้นที่7 09 ชิ้นที่8 03 ชิ้นที่9 13 ชิ้นที่10 85 ชิ้นที่11 59 ชิ้นที่12 22 ค่ะสำหรับ ชาวราศีกุมหรือลัคนากุมทุกท่าน มาดามเนี่ยตื่นเต้นมากเลยนะพอถึงราศีนี้เพราะมาดามเองก็เกิดราศีนี้ เขาบอกว่า ตนุได้88ชาวราศีกุมในช่วงของเดือนมีนาคมเนี่ยเป็นช่วงของการที่เรียกว่ากล้าได้กล้าเสียกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจนะคะแต่ต้องระมัดระวังความใจร้อนของตัวคุณเองระวังควบคุมอารมณ์ให้ดีอย่าหงุดหงิดง่ายอย่ามาโหง่ายในช่วงของเดือนเมษายนเนี่ยอากาศร้อนขนาดเนี้ย มันทำให้เราน่ะบางทีเนี่ยอะไรนิดนึงที่มาสะกิดใจเนี่ยมันสามารถที่จะปะทะได้อย่างง่ายๆเลยทีเดียวถ้าปะทะกับคนในบ้านแล้วไป ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ดีกันนะคะแต่ถ้าไปปะทะกับคนข้างนอก มันเป็นการปะทะที่เรียกว่า เขาแค้นฝังหุ่นเขาจะคือมันจะเป็นการที่เรียกว่า กัดเราไม่ปล่อยโดยเฉพาะคนเพศเดียวกันที่มีอำนาจเหนือเรา อย่าไปปะทะอย่าไปค่อนแคะอย่าไปแซะอย่าไปใดๆทั้งสิ้น ระมัดระวังชาวราศีกุม อย่าไปโพสต์เฟซโพสต์อะไรที่เป็นเชิงกระแนะกระแหนเหน็บแนมใครทั้งสิ้นมันจะส่ง ความเดือดร้อนเข้าสู่ตัวคุณได้นะคะ เป็นถ้าเกี่ยวกับเรื่องการตัดสินใจแล้วก็ถ้าอารมณ์อะอารมณ์ร้อนเกินไปแต่ถ้าเรื่องการตัดสินใจเป็นช่วงของการที่กล้าได้กล้าเสียมากลองเสี่ยงทำกับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่คุณคิดอยากจะทำแบบเสี่ยงๆได้เป็นได้เจ๊งเป็นเจ๊งฉันกล้าทำชาวราศีกุมนิสัยจะเป็นค่อนข้างเป็นแบบนั้นอยู่แล้วด้วยแล้วมาขึ้น88ด้วยแล้วเนี่ยยิ่งกล้าเสี่ยงแต่ต้องบอกว่าสำหรับบางคนนะคะเพราะอันเนี้ยเราดูแบบรวมๆกว้างๆมันจึงมีหลากหลายอาชีพที่จะเข้ามาสำหรับบางคนใครที่คิดทำอาชีพสีเทาๆหรือสีดำเลยทีเดียวหรือเป็นเกี่ยวกับงานกลางคืนหรือเป็นเกี่ยวกับงานที่ ไม่ค่อยเปิดเผยให้คนรู้เท่าไหร่นัก ในช่วงนี้ทำอะไรต้องระมัดระวังถ้าดีก็ดีไปเลยถ้าเจ๊งก็มีโอกาสเจ๊งได้อย่างง่ายๆหรือมีโอกาสพังได้อย่างง่ายๆใครที่ไม่ได้ทำแต่เอาตัวเข้าไปคุกคีก็จะส่งผลทำให้คุณเดือดร้อนได้ด้วยเช่นกันต้องระมัดระวังความใจร้อนมีเกณฑ์ของการเลือดตกยางออกเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นอย่าใจร้อนแม้กระทั่งการขับรถขับลานะคะ ตำแหน่งต่อมา74มาดามกล้าพูดได้เพราะตอนนี้มาดามขับรถไม่ได้เนื่องจากว่าตามาดามมองชัดแค่ข้างเดียวอีกข้างมองไม่ชัดเลยเลิกขับรถมาเป็นปีๆแล้ว ตำแหน่งต่อมา74 74กระดุมพระหมายถึงการเงินเขาบอกว่าชาวราศีกุมคุณยิ่งทำมากคุณได้มาก ถ้าคุณมีความกระตือรือร้นคุณได้แน่นอนนะคะมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือกินเหลือเก็บได้จากความกระตือรือร้นของคุณแต่สำหรับบางคนที่นั่งนั่งนอนนอนคอยบุญวาสนาแล้วก็ อันเนี้ยมันจะไม่เป็นไปตามที่คำพยากรณ์นะเพราะคำพยากรณ์เขาบอกว่าต้องกระตือรือร้นต้องออกไปพบปะเจอผู้คนในสังคมหรือพยายามทำตัวให้คนในสังคมเนี่ยเขาเห็นเราไม่ใช่จมหายไปมีความโดดเด่นขึ้นมาให้เขาเห็น แล้วในที่เนี้ยมันจะทำให้เขา มันจะทำให้เงินไหลเข้ามาหาเราได้อย่างง่ายได้นะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมเองเนี่ย ถ้าถามถึงว่า มีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือกินเหลือเก็บแบบเนี้ย เก็บได้เป็นก้อนเป็นกำเลยไหม มันต้องบอกว่าเป็นบางคนสำหรับบางคนที่รู้จักแบ่งเงินเก็บนะคุณก็อาจจะเก็บได้เป็นก้อนเป็นกลุ่มเป็นก้อนได้นะคะแต่สำหรับบางคนต้องบอกก่อนเลยว่าบางคนต้องไปเก็บเป็นอสังหาริมทรัพย์หรือไม่บางคนก็บ้ารถ นะคะ อาจจะมีรถอยู่แล้วรู้สึกมันเก่าไปอ่ะฉันเพิ่งจะผ่อนหมดกว่าจะผ่อนหมดก็เข้าไป 5-6 ปีแล้วอ่ะ ขอเปลี่ยนใหม่ดีกว่าอยากขับรถใหม่ละไม่อยาก ขับคันเดิมทำไมถึงพูดผิดพูดเพี้ยนเนี่ย ไม่อยาก ขับคันเดิมแล้วอยากจะเปลี่ยนใหม่เนี่ยจะหมดเงินไปกับยวดยานพาหนะได้แต่บางคนก็ ไม่อยากเป็นหนี้ละขี้เกียจผ่อนใช้มันไปอีกหน่อยดีกว่าคุณก็จะบ้าแต่งรถจะแต่งให้รถมันดูสวยจะต้องซื้อนู่นซื้อนี่มาคอยแต่งเวลานั่งรถแล้วเราจะมีความรู้สึกว่าโอ้ยฉันดีใจจังเลยมองไปตรงไหนมันก็แลดูมีอะไรใหม่ๆเจริญหูเจริญตาขึ้นมา หาความสะดวกสบายในรถเข้ามานะคะอาจจะเติมตรงนั้นนิดเติมตรงนี้หน่อยให้รถเรามีความสะดวกสบายเกิดขึ้นก็หมดเงินไปกับตรงนี้แต่ถามว่าจะเดือดร้อนไหมไม่ถึงขั้นเดือดร้อนแต่ต้องเตือนสำหรับบางคนอีกเหมือนเช่นกันต้องเตือนว่าบางคนที่กำลังมีปัญหาเรื่องเงิน ใครที่เป็นหนี้สินระยะยาวหรือเป็นหนี้นอกระบบ กำลังมีเกณฑ์ที่จะถูกฟ้องร้องถูกฟ้อง ถูกคดีความได้นะคะต้องระวังตรงนี้ด้วยเช่นกันเกี่ยวกับเรื่องการเงินใครที่ดีอยู่แล้วก็ดีไปใครที่มีเรื่องปัญหาเรื่องการเงินมีการหนี้สินระยะยาว ผ่อนหนี้สินระยะยาวอย่างเช่นอะไรผ่อนบ้านผ่อนรถ หรือ กู้นอกระบบ คือกู้ในระบบแล้วมันไม่พอจ่ายเลยไปเอากู้ในนอกระบบมาใส่หนี้สิน ในระบบซะมันก็เลยกลายเป็นว่าผ่อนซับผ่อนซ้อนคุณจะมีคดีความเกิดขึ้นได้หรือบางคน ไปค้ำประกัน ต้องระวังค้ำประกันการซื้อรถค้ำประกันการซื้อบ้านคุณจะติดร่างแหไปด้วยถูกฟ้องร้องไปด้วยนะคะ ตำแหน่งต่อมาคือตำแหน่งสหัชชะญาติพี่น้อง หรือเพื่อนฝูงได้39ญาติพี่น้องที่เป็นผู้หญิงนะคะโอ้ยเพิ่งโดนไปแบบเลยในเดือนเมษายนนี้แหละตรงจังเลย ต้องบอกเลยว่าญาติพี่น้องที่เป็นผู้หญิงจะมาคอยขอความช่วยเหลือคอยพึ่งพาคุณ เพราะว่าแต่พึ่งพาในที่นี้เป็นยังไงไม่ได้คืนนะคะต้องบอกก่อน ขอความช่วยเหลือจากเราแล้วเราจะไม่ได้คืนแต่ในที่นี้บอกว่า สุดแต่คุณจะคิดว่าคุณจะให้หรือคุณจะไม่ให้อันเนี้ยมันอยู่ในความในดุลพินิจของชาวราศีกุมเองว่า เราให้ไปบ่อยหรือยังให้ไปแล้วเคยได้คืนไหมให้แล้วให้อีกหรือเปล่าให้ซับให้ซ้อนอยู่ตลอดเวลามันจะทำให้กลายเป็นว่าเขาอะ มีอะไรปุ๊บเขาจะนึกถึงแต่เราอย่างเดียวเลยนะคะแต่มาดามบอกเลยว่าหลังๆมาดามใจดำนะ เพราะว่ามาดามโดนไปเยอะมากละ คำว่าพี่น้องคำว่าเพื่อนสนิทแต่เพื่อนสนิทมาดามไม่ให้อ่ะ พี่น้องนี่แหละ เวลาเราเดือดร้อนเราไม่มีพี่น้องเลยแต่พอเวลาที่เขาถ้าเมื่อไหร่ที่โทรหาปุ๊บเนี่ยไม่ต้องไปนึกเลยว่าจะโทรมาถามสารทุกข์สุขดิบเราทั้งที่เราเพิ่งป่วยเราโพสต์เฟซว่าเรานอนโรงพยาบาลยังไม่เคยโทรมาหาเราเลยแต่โทรมาปุ๊บเนี่ยเราถามคำแรกเลยมีอะไรแกล้งถามแล้วว่าเป็นยังไงบ้างพอเราบอกว่าเราป่วยอย่างงู้นอย่างนี้เล่าไปปุ๊บก็จะแจงเล่าถึงความทุกข์ของตัวเองแล้วจะเอ่ยยืมตังค์เราบอกว่าไม่เห็นหรือว่าเพิ่งออกจากโรงพยาบาลไม่มีคนอื่นก็ทุกข์เป็นไม่ใช่ทุกข์เป็นอยู่คนเดียว จริงๆมีก็ต้องบอกไม่มีมันต้องปฏิเสธไปบ้างเพราะให้ไปแล้วมันก็เหมือนกับว่า โยนเข็มลงไปในแม่น้ำไม่มีทางหาเจอ แล้วก็ไม่ได้โยนเข็มเล่มเล็กด้วยนะต้องโยนเข็มเล่มใหญ่เพราะว่าไม่ได้เอาน้อยเอาทีไรเอาเยอะทุกที นะคะมันเป็นหลักหมื่นขึ้นอ่ะมันก็เลยแบบว่าเนี่ยทำไมออกมาตรงตรง เพิ่งจะโดนไปเมื่อ2 วันนี้เองนะก่อนที่จะอัดคลิปอันนี้มันก็อยู่ในภายในเดือนเมษายนนี่แหละ อ่ะตำแหน่งต่อมาตำแหน่งพันธุความสัมพันธ์ในครอบครัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาคารที่อยู่อาศัยที่อยู่ ในบ้านเรานะคะ ได้ 4 5 ต้องบอกก่อนนะว่าใครที่ทำธุรกิจในบ้านทำงานในบ้านอาคารที่อยู่อาศัยของคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองดูแลหลายหลายอย่างมากต้องบอกเลยว่าหลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่างมากหมั่นสวดมนต์หมั่น สวดมนต์นั่งสมาธิถวายผลบุญให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ว่าเราจะไปทำบุญที่ใดก็ตามอย่าลืมนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านถวายผลบุญให้กับท่านบุญอะไรที่เราไปทำที่มันเป็นบุญใหญ่ๆเรานึกถึงท่านเราถวายกับท่านท่านจะมีบารมีคอยปกปักคุ้มครองดูแลทุกคนในบ้านแม้กระทั่งบ้านเรือนของคุณ มาดามกล้าเล่านะมันเป็นขอเล่านิดนึงนะใครอย่าว่านะมันเป็นเรื่องแปลกเพราะว่า <coughs> มาดามสวดมนต์ไหว้พระแล้วมาดามเนี่ยนับถือพญานาคมาก วันที่มาดามจะไปเที่ยวแล้วมาดามก็หันไปบอกปู่ในบ้านว่าปู่ขาฝากดูแลบ้านด้วยนะคะ ลูกสาวอยู่คนเดียวเพราะมาดามไปต่างประเทศ รู้ไหมว่ามาดามกลับมาได้มาดามได้ยินคนแถวข้างบ้านถามมาดามว่าอะไร คือเมื่อ2 วันก่อนที่เขาว่าน่ะคือมาดามไม่อยู่เขาถามว่าเมื่อ2 วันก่อนที่บ้านมีงานเหรอไอเราก็นึกว่าลูกสาวเนี่ยพาคนมากินเลี้ยงในบ้าน เราถามว่าทำไมบอกว่าคนนั่งกินเลี้ยงกันเต็มบ้านเลยที่เขาเห็นเราก็ถามลูกสาวลูกสาวบอกเปล่าอยู่บ้านคนเดียวจะไปเอาใครมานั่งกินเลี้ยงก็แม่ไม่อยู่ เขามีคนเห็นเงี้ยคือถ้าเกิดคนรู้ว่าลูกสาวอยู่บ้านคนเดียวมันก็จะแลดูอันตรายและอีกอันหนึ่งที่มาดามเจอกับตัวอย่างจะๆเลยคือมาดามกับลูกสาวไปงานอีเวนต์ด้วยกันทั้งคู่แล้วมันมีพัสดุมาส่งที่บ้าน แล้วทีเนี้ยไอเราก็นึกในใจว่าฝากบ้านด้วยนะคะแค่นี้แล้วเราก็ออกไปอีเวนต์ พอวันรุ่งขึ้น ไอเด็กที่ส่งพัสดุมันมาแต่เช้าเลยเราก็บอกโอ้ยเนี่ยเธอโชคดีนะเพราะว่าอีเวนต์มาดามติดกันทั้งอาทิตย์เธอมาช้ากว่านี้อีก5 นาทีฉันแต่งตัวเสร็จแล้วเนี่ยฉันกำลังจะออกจากบ้านบอกผมอะทิ้งข้ามผ่านไปตั้ง3 ซอยเลยนะผมไม่ส่งผมรีบมาส่งพี่ก่อนบอกอ้าวทำไมอะก็ลูกสาวพี่เมื่อวานเนี้ยนั่งอยู่หน้าบ้านอะแล้วเขาก็นั่งอยู่ตรงนู้นอะแล้วเขาก็บอกว่าแม่ไม่อยู่ไม่มีใครอยู่บ้านเลยพรุ่งนี้ค่อยมาส่งมาเช้าๆนะเพราะแม่ไปทำงานแต่เช้าไอเราก็นึกว่าลูกเราจริงๆเป็นคนพูดเราก็นึกในใจโมโหว่าอ้าวทำไมล่ะถึงได้ไม่จ่ายเงินให้เราก่อนเพราะมันเป็นเก็บเงินปลายทางเพราะว่าบัญชีเราเนี่ยมันชื่อลูกสาวลูกสาวสามารถโอนเงินจ่ายให้ได้ ลูกก็บอกว่าแม่เมื่อวานเราไปด้วยกันนะ บ้านไม่มีใครอยู่นะ และไอ้คนส่งพัสดุมันเจอใครอ่ะมันบอกลูกสาวพี่อ่ะนั่งอยู่ข้างในอ่ะแต่ไม่ลุกออกมาด้วยนะไม่ลุกออกมารับของบอกว่าให้มาพรุ่งนี้เช้าๆแม่ไปทำงานแต่เช้าคิดดูเอาแล้วกันว่ามันมีสิ่งแปลกๆแบบนี้เกิดขึ้นกับมาดามอยู่บ่อยๆแล้วไม่ใช่เรื่องเดียวแต่อย่าเล่าเลยเดี๋ยวคลิปมันจะเดี๋ยวคนฟังจะรำคาญนะคะบางคนเขาไม่เชื่อเขาจะรำคาญก็เลยจะบอกไว้ว่าชาวราศีกุมบ้านคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วหลายอย่างด้วยหมั่นไหว้หมั่นทำบุญและอุทิศอย่าเรียกว่าอุทิศนะถวายผลบุญให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านแล้วคุณจะมีอะไรปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานะคะ คนในครอบครัวเป็นยังไงคนในครอบครัวจริงๆน่ะคนที่เป็นผู้ใหญ่เป็นประมุขของบ้านเนี่ยรักใคร่ดูแลทุกคนในบ้านเป็นอย่างดีแต่เพียงแต่ว่าอาจที่จะใช้อารมณ์หรือคำพูดคำจาที่บางทีแนวออกคำสั่งแนวเผด็จการไปสักนิดหนึ่งจึงบางทีก็อาจที่จะมีการปะทะคารมกันบ้างแต่ถามว่ารักกันไหมก็รักกันดีอยู่นะคะ ตำแหน่งต่อมานะคะปุตตะในที่นี้เขาบอกว่าในช่วงเดือนเมษายนนี้ชาวราศีกุมอย่าเพิ่งคิดลงมือทำอะไรเลยทำไปก็ยังจะเกิดปัญหาทำไปก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นักเขาบอกให้ยืดระยะเวลาออกไปอีกสักนิดนึงโดยเฉพาะนะในเดือนเมษายนนี้ชาวราศีกุมใครที่เกิดวันศุกร์ มาดามเลยราศีกุมและวันศุกร์ด้วยตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่14คุณไม่ควรแตะต้องทำอะไรที่มันเป็นใหม่ๆเพราะอะไรเพราะคุณทั้งอุบาททั้งโลกาวินาศนะคะ ส่วนใครที่เกิดวันพุธโอเค วันพุธอธิบดีจะทำอะไรมันก็เกิดผลสำเร็จนะคะมันก็ยังดีอยู่แต่มันก็ยังมีปัญหาที่มันกว่าที่ถ้าเราคิดจะลงมือทำมันไม่สำเร็จง่ายๆมันยืดเยื้อมันยาวนานมันกว่าจะเห็นผลรอให้ข้ามไปก่อนจะดีกว่าไหมนะคะข้ามเดือนเมษาไปเป็นสักเดือนพฤษภาแล้วเรามาค่อยดูกันว่าพฤษภาเขาจะว่ายังไงนะคะส่วนใครที่เกิดวันเสาร์ธงชัยทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จก็จริงแต่คุณก็ยังจะเจออุปสรรคติดขัดอยู่ดีส่วนหลังเมษาไปแล้วคนที่เกิดวันเสาร์ก็จะกลายเป็นโลกาวินาศเพราะฉะนั้นไม่เหมาะเลยที่จะทำมันก็ไม่ดีคนที่เกิดวันจันทร์มันก็จะเป็นอุบาทละทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนทำอะไรก็จะมีอุปสรรคติดขัดมีคนคอยกลั่นแกล้งนะคะแต่คนที่เกิดวันอังคารจะเป็นธงชัยก็สามารถทำได้แต่ก็ไม่ได้สำเร็จในเดือนนี้ต้องรอจังหวะนานหน่อยถึงจะสำเร็จส่วนใครที่เกิด วันพฤหัส อธิบดี ปีนี้หลังวันที่15เอาตั้งเริ่มตั้งวันที่15คุณอธิบดีแล้วหลังวันที่15ค่อยเริ่มต้นอธิบดีดีก็จริงแต่ในที่นี้เขาบอกว่ากว่าจะสำเร็จมันช้าเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเอาจังหวะนี้จะดีกว่าถ้าคิดจะไปลงทุนร่วมหุ้นกับเพื่อนอย่ามาดามแนะนำเลยว่าอย่าจะถูกผู้หลักผู้ใหญ่ของสมมติคุณไปลงทุนร่วมหุ้นกับเพื่อนผู้หลักผู้ใหญ่ของเพื่อนคุณเขาจะยุแย่ ว่า เนี่ยเอาเปรียบเราอย่างงู้นอย่างนี้แล้วมันจะมีปัญหาในภายหลังเมื่อธุรกิจที่ทำประสบความสำเร็จเห็นผลกำไร แล้วจะมีปัญหากันนะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปลงทุนร่วมหุ้นกับใครจะเป็นดีที่สุดถ้าซื้อหุ้นก็ไม่ได้หมายถึงว่าคุณมองว่าอุ้ยหุ้นมันเริ่มดิ่งเดี๋ยวมันจะต้องดีดขึ้นคุณซื้อปุ๊บเนี่ยมันดิ่งต่อ เงินคุณก็จะจมอยู่ตรงนั้นอีกนานเลยกว่าที่จะเอาออกมาได้นะคะ ตำแหน่งต่อมา ตำแหน่ง อลิได้อ๋อเดี๋ยวก่อนเอาตำแหน่งปุตตะก่อนสำหรับคนโสดคนโสดมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาไหมมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามานะคะเป็นช่วงของการที่มีเสน่ห์แต่จะเจอคนจู้จี้จุกจิกเจ้าระเบียบ อาจที่จะอยากที่จะมาเปลี่ยนแปลงตัวเรา อาจจะมองว่าเราเป็นคนอารมณ์ร้อน เขาอาจจะเข้ามา บงการชีวิตเราหรือเป็นช่วงของการที่เรียกว่าชาวราศีกุมเองคนโสดค่อนข้างมีคู่ยากเพราะว่าคุณอาจจะมีกฎเกณฑ์ในชีวิตในการเลือกคนเยอะ แล้วพอเวลาที่มีคนเข้ามามักจะเป็นคนที่โสดไม่สนิท มีคู่ครองอยู่แล้วเข้ามาจีบเรานะคะเพราะฉะนั้นเป็นช่วงของการดึงดูดคนที่มีคู่แล้วเข้ามาหาเราดังนั้นโสดแล้วโสดต่อไปก่อนอย่าเพิ่งไปคิดว่าจะไปคุยกับใครคุยเป็นเพื่อนได้แต่อย่าไปจริงจังกับใครนะไม่งั้นคุณจะเสียใจนะคะตำแหน่งต่อมาอลิได้98 98ในที่นี้สำหรับคนที่ทำงานประจำคนที่ทำงานประจำระวังที่จะมีปัญหากับคนเพศเดียวกันนะคะเขาจะอาจจะยุแหย่ทำให้คุณเนี่ยงานของคุณอาจจะ drop ลงไปหรือว่า กำลังจะมีผลงานผลงานก็จะไม่เกิดทำงานล่าช้าเกิดขึ้นอาจจะเข้ามาทำในลักษณะเหมือนคนหวังดีแต่มาทำให้เราอะแย่กว่าเดิมอีก หรือบางทีงานที่คุณจะต้องลงไปคุกคีด้วยตัวเองเหนื่อยหนักกว่าเดิมงานถึงจะประสบความสำเร็จนะคะส่วนสำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวลูกน้องบริวารได้98ลูกน้องบริวารเป็นยังไงต่อหน้าเราก็ขยัน ทำงานกระตือรือร้นดีลับหลังเราก็เรื่อยๆเฉยๆนั่งทำไปพักไปเพราะฉะนั้นในที่นี้เขาบอกว่า ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจต้องลงมือทำควบคู่อยู่กับลูกน้องลูกน้องถึงจะกระตือรือร้นไม่งั้นพอไม่มีเราปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยทำเขาก็จะ มันก็มีแต่ลูกน้องกับลูกน้องอยู่ด้วยกันถึงจะมีหัวหน้างานก็อาจจะหัวหน้างานก็พลอยเป็นไปด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังตรงนี้สักนิดนึงมันเป็นช่วงของจังหวะชีวิตที่ คาบเกี่ยวมันกำลังจะเปลี่ยนกระโยกด้วยเนาะ ตำแหน่งต่อมานะคะตำแหน่งปัตตนิปัตตนิได้90สำหรับคนที่มีครอบครัวใครที่อยากมีลูกก็มีเกณฑ์ได้ลูกนะคะใครที่คิดว่าเอ้ยอายุเยอะแล้วไม่ต้องมีลูกเหมือนอย่างมาดามแบบเนี้ยก็เขาหมายถึงว่าคู่ครองของเราอาจจะมีนิสัยเหมือนเด็กและชอบให้เราดูแลเอาใจใส่แต่ตัวเราอาจจะเป็นคนที่ดูเงียบๆเฉยๆหรือไม่ชอบให้มาเจาะแจ๊ะไม่ชอบให้มายุ่งกับเราวุ่นวายกับเรา มันจะทำให้มีปัญหาครอบครัวเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นน่ะต้องพูดต้องคุยต้องดูแลกันอีกคนนึงยังมีความต้องการอยู่แต่อีกคนนึงหมดความต้องการไปแล้ว มันก็เลยกลายเป็นว่าต้องมาจูนเข้าหากันพูดคุยกันปรับทัศนคติคนละครึ่งทางนะจ๊ะมันถึงจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขได้ตำแหน่งต่อมา ตำแหน่ง มรณะ มรณะในที่นี้คือการพัดพรากสูญเสียเจ็บป่วยจากลาหรือการที่อุบัติเหตุอุบัติเหตุไม่มีนะคะแต่ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่อง เส้นเลือดนะคะเส้นเลือดในสมองมีเกณฑ์นะคะในเดือนเมษายนนี้มีเกณฑ์ผ่าเจาะเกิดขึ้นหรือเส้นเลือดในสมองตีบตันเกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเส้นเลือดในสมองเส้นเลือดที่หัวใจเพราะฉะนั้นน่ะใครมีปัญหาเรื่องการปวดหัวบ่อยๆให้ระมัดระวังนะคะจะมีเกณฑ์ของการตีบตันจากเส้นเลือดเกิดขึ้นแล้วมันจะส่งผลทำให้ ถ้ามันเลือดมันดันมากๆเส้นเลือดมันอาจจะแตกได้นะคะแตกตีบตันเกิดขึ้นได้ เดินเหินให้ระมัดระวังข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงข้อเท้าหัก ถึงขั้นต้องใส่เฝือกหรืออาจจะต้องผ่าใส่เหล็กประมาณนี้ได้นะคะ ถ้าสำหรับ ใครที่มีผู้หลักผู้ใหญ่เจ็บป่วยอยู่มีเกณฑ์ของการจากลาเกิดขึ้นนะ ใครที่อยากมีลูกมีเกณฑ์ที่จะได้ลูกลูกในครรภ์จะเป็นหญิง ตำแหน่งต่อมาตำแหน่ง สุภะ เกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมีช่วงนี้ สำหรับชาวราศีกุมอยู่นิ่งๆสงบสงบ อำนาจวาสนาบารมีของเราช่วงนี้ ได้13ให้มันนิ่งๆให้มันสงบสงบไปมีคนถ้าเรา ไปพยายามถ้าเราจะไปพยายามที่จะสร้าง ชื่อเสียงสร้างวาสนาบารมีในช่วงนี้เป็นผลร้ายกับตัวคุณเพราะมีคนจ้องที่จะ ใส่ร้ายป้ายสีทำให้เหมือนกระทืบคุณให้มันจมดินให้ได้แต่ถ้าคุณทำตัวนิ่งๆเงียบๆอยู่แล้วรอให้พ้นเดือนเมษาไปคุณค่อยไป มีชื่อเสียงในช่วงนั้นมันเป็นช่วงคาบเกี่ยวอยู่เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการที่จะอยากได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้คุณใจเย็นๆยังไม่ได้เลื่อนขั้นไม่ได้เลื่อนตำแหน่งยังไม่ได้ขึ้นเงินเดือนใครที่ทำอาชีพอิสระเหมือนอย่างมาดามแบบนี้ชื่อเสียงวาสนาบารมีอย่าเพิ่งไปต้องการในเดือนนี้ยังไม่มียังไม่ได้แล้ว ถ้าจะพยายามที่จะทำให้มันโดดเด่นขึ้นมากลับกลายเป็นผลร้ายที่จะถูกโจมตีแบบจมดินนะคะเพราะจะเจอคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่ามีอำนาจวาสนาเหนือเรานะคะอาจจะเป็นคนที่ มีอำนาจเหนือเรา หรือเป็นผู้ใหญ่ที่เราเคยเคารพนับถือกระทืบเราจมดินด้วยคำพูดของเขานี่แหละนะคะเขาสามารถพูดให้เราจมหายไปกับ ธรณีได้เลยเพราะฉะนั้นเดือนนี้อยู่นิ่งๆไว้เป็นดีที่สุด เพราะมันมีเกณฑ์การถูกใส่ร้ายป้ายสีนินทา ให้ใส่ร้ายเราไปในทิศทางที่เรียกว่าแย่ทั้งที่เราอาจจะไม่ได้เป็นถึงขั้นนั้น ตำแหน่งต่อมากัมมะนิสิดีนะคะกัมมะได้85เขาบอกว่าคุณมีเกณฑ์พัฒนาเรื่องหน้าที่การงานการงานที่คุณทำอยู่ไม่ว่าจะงานประจำหรือว่าอาชีพอิสระอย่างมาดาม มีงานของคุณมั่นคง แต่อย่าเพิ่งไปมองหาการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไงแต่งานของคุณมั่นคงแล้วคุณมีเกณฑ์ของการใครที่ทำงานประจำมีเกณฑ์ของการทำอาชีพอื่นเพิ่มเติมมากกว่าเดิม นะคะอาจจะทำหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันได้ หรืออาจที่จะ พัฒนาต่อยอดในสิ่งที่คุณกำลังคิดกำลังทำเหมือนอย่างที่มาดามเป็นมาดามคิดศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนด้วยการเอาทั้งไพ่เอาทั้งดาวเอาทั้งทักษะเอาทั้งเลขศาสตร์มารวมกันอยู่ในนี้มันเป็นการพัฒนาต่อยอดหรือการที่คิดศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะเอาศาสตร์ของญี่ปุ่นที่ญี่ปุ่นเขาใช้ ราศีใช้กรุ๊ปเลือดแล้วมาดามก็มาเอาศาสตร์ของจีนศาสตร์ของโหราศาสตร์ผสมเข้าไปพอพยากรณ์ออกมาเอ้ยมันเจาะลึกดีอ่ะดีกว่าใช้ศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งนั่นนะคือการพัฒนาต่อยอดด้านหน้าที่การงานนะคะมี ช่วงนี้เราไม่สามารถสร้างชื่อเสียงได้แต่เราสามารถสร้างผลงานเก็บสะสมไว้ได้เมื่อไหร่ที่เราสามารถยืนผงาดขึ้นมาเราก็โพ่งทีเดียวงานของเราก็จะแบบระเบิดเป็นพลุแต่ไม่เอาพลุดีกว่าพลุมันดังแป๊บเดียวแล้วมันก็ดับ ให้ระเบิดปุ้มเป็นดาวค้างฟ้าไปเลยนะคะ ตำแหน่งต่อมาลาภะ ลาภะได้59ถ้าจะถามว่ามีโชคลาภไหมโชคลาภของคุณมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาจากความฝันมาจากเซนส์มาจากลางสังหรณ์ของคุณถ้าคุณมีความรู้สึกว่างวดนี้คุณจะมีโชคมีลาภหรือฝันว่าเห็นเลขนั้นเลขนี้หรือบางทีก็ฝันว่าอุ้ยรถบางคนก็ฝันว่ารถหายบางคนก็ฝันว่าอย่างนั้นอย่างนี้ นั่นแหละเอาสิ่งนั้นไปซื้อทะเบียนรถบ้างอะไรบ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกโชคบอกลาภให้นะคะไม่ได้บอกนะว่าได้มากหรือได้น้อยแต่ท่านบอกว่า ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคน บางคนไปอธิษฐานขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งจะทำอยากแล้วเดี๋ยวจะถวายนั่นถวายนี่ เพราะอยากจะได้นั่นได้นี่ คุณวาสนามันไม่ถึงมันไม่มีทางได้หรอกรางวัลที่หนึ่งมาดามเคยขอแล้วรู้ตัวเลยว่าวาสนาไม่ถึงขอทำไมว่า ขอไปก็เสียเวลาเปล่าแล้วก็เราก็จะไปโทษว่าไม่เห็นจะให้เราเลยแต่จริงๆไม่ใช่ก็เราวาสนาไม่ถึงแต่พอลองขออย่างอื่นอ่ะที่มันน่าที่จะเป็นไปได้ได้จริงๆมาดามถึงเชื่อถือเรื่องนี้มากเลย ตำแหน่งต่อมาวินาศได้22ศัตรูลับๆมีไหมศัตรูลับๆมีก็ทำอะไรคุณไม่ได้นะคะศัตรูเปิดเผยก็มีแต่ก็ยังไม่ได้คิดจะทำอะไรคุณเขายังอยู่นิ่งๆเพราะอะไรเพราะในที่นี้เขาบอกว่าให้คุณอยู่นิ่งๆ เขาก็นิ่งตามเมื่อไหร่ถ้าคุณน่ะ มีการเคลื่อนไหวไปในทิศทางที่รู้สึกเริ่มจะดี นั่นแหละเขาถึงจะโจมตีคุณถามถึงเรื่องคดีความไม่มีนะถามถึงเรื่องความคาดหวังในอนาคตเขาบอกว่าความคาดหวังในอนาคตเนี่ยของคุณน่ะมันเป็นความคาดหวังที่อยากที่จะทำอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลาคิดอะไรสร้างสรรค์ให้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลาหรือความคาดหวังสำหรับชาวราศีกุมบางคนก็คาดหวังว่า แก่ตัวแล้วฉันจะอยู่ดูแลลูกหลานไม่อยากทำอะไรมากมายอยากจะเที่ยวอยากจะไปเที่ยวไปเล่นหรือไม่ก็ดูแลลูกหลานไปเที่ยวกับลูกหลาน ได้เป็นแบบนั้นนะคะใครเห็นว่าการอ่านโดมิโนของมาดามอ่านยังไงมาถึงรู้เรื่องราวได้ถึงขนาดนี้แล้วทำไมมันถึงตรงแบบนี้บางคนก็จะบอกว่าตรงมากเลยถ้าคุณอยากจะเอาไปเป็นอาชีพเสริม ก็สนใจทัก inbox มาดามไปได้นะคะที่ Facebook ของมาดามมาดามณัชคนอ่านดวงทัก inbox ไปบอกว่า สนใจ สนใจเรียนศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนมาดามไม่ได้สอนศาสตร์เดียวมาดามสอนหลายศาสตร์เดี๋ยวจะส่ง รายชื่อให้ดูสำหรับบางคนที่ยังไม่เคยเรียนเลย คุณควรจะเริ่มต้นเรียนศาสตร์ไหนก่อน มันถึงจะดีแล้วมันก็ง่ายนะคะ มาดามจะมีวิธีแนะนำบอกให้แล้วก็จะบอกราคาค่าศาสตร์ต่างๆ ส่วนใครสนใจอยากจะเช็คดวงอย่างละเอียด ไม่เอาเป็นการดูควบคุมแบบนี้ ดูเป็นการดวงส่วนตัวไปที่ Facebook เช่นกันนะคะ บอกไปว่ามาจาก YouTube สนใจดูดวง ดูดวงส่วนตัวมีค่าครูนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยค่ะสำหรับทั้งคนที่เข้ามาใหม่และแฟนคลับเก่านะคะ อย่าลืมแชร์ออกไปนะ เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่น แล้วเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ